อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน Soul Land Sherk Academy เกม mmorpg ตัวเกมเปิดในสโตร์ไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงนะครับ ยังไม่เข้าสโตร์ไทยนะ เปิดให้เล่นทั้งระบบ iOS Android แล้วก็ พี ซี ตัวเกมจะเป็นภาษาจีนนะครับ มีให้เลือกเล่น หก สายนะครับ บางสายจะล็อกเพศนะ ตัวละครเอฟเฟกต์อลังการครับผมนะครับ งานดีมากครับผมเกมนี้นี่ครับผมตัวละครหญิงนะ ตามที่ผมบอกครับ ตัวละครจะล็อกเพศเป็นบางสายนะ อ่านี่ก็ถังซานนะครับ อ่าตัวเอกของเรานะครับ ตัวนี้เซียวอูครับ นี่น่ารักเลยครับผม นะตัวละครมาในธีมสีชมพูนะ อีกตัวมาแล้วครับ หลงหลงนะ อันนี้ก็จะล็อกเพศนะครับ ได้เฉพาะเพศหญิงนะ ตัวละครสายนี้ อันนี้อ้วนไฟครับ อ้วนไฟก็เลือกได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ไม่ล็อกเพศนะ นี่ครับ โอ้โห เอฟเฟกต์ครับ ตัวนี้ครับ จูจูชิงนะครับ อ่า สายนี้นะครับผมคนนิยมเล่นเยอะนะ ที่ผมเล่นมานะครับ สายนี้นะ อันนี้เป็นตัวละครลับนะครับ เราเล่นถึงเลเวล ห้าสิบเอ็ด นะครับ ถึงจะปลดล็อกนะ อ่า เดี๋ยวผมเลือกเป็นอ้วนไฟแล้วกันนะครับ กดติ๊กไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวเกมก็จะให้เราแต่งทำหน้าทรงผมนะครับ ของตัวละครนะ เลือกได้เลยนะครับ นี่เลือกเปลี่ยนหน้าตาก็ได้นะ นะครับ ลองเลือกดูนะครับ แล้วก็เลือกทรงผมนะครับ มีหลายทรงให้เลือกอยู่นะ ลองเลือกดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วกับตาหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นสีดวงตานะครับ เลือกเป็นสีดำนะ ลองแต่งดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตลักษณ์บนหน้านะครับ โอเค เลือกเสร็จแล้วก็จะให้เราใส่ชื่อตัวละครนะครับใส่ชื่อเสร็จกดปุ่มสีเหลืองเลยครับ อ่า แล้วก็ตัวเกมก็จะพาเข้าไปที่หน้าของเกมแล้วนะ ก็จะมี cutscene นะครับผมขึ้นมาให้เราดูนะ กดข้ามไม่ได้นะ cutscene นี้นะครับ
过我的尸体！
给我拿下！
อ่านี่ก็เป็นตัวละครของเรานะครับ เปิดประตูออกมาครับ นี่อย่างเท่ครับผม ภาพโคตรสวยเลยนะ แล้วก็ระบบจะให้เราเลือกนะครับ ว่าจะปรับมุมกล้องแบบไหนนะ
擅长武魂殿。
อ่า นี่ครับ เคลื่อนย้ายนะ ด้านขวาก็จะเป็นโจมตีนะครับ นี่ครับ โจมตีปกตินะ แล้วก็จะมีสอง skill นะ มาแรกๆนี่ครับ โอ้โห skill โคตรอลังการครับ ให้เราดำเนินเนื้อเรื่องไปตาม quest เลยครับผม ซ้ายมือครับ กดได้เลยนะ นี่ครับ
点击使用飞天神爪。
นี่ครับ เฮ้ย เขากำลังต่อสู้กันอยู่นะ นี่เราลงมาแจมด้วยครับ นี่ครับผม เคลื่อนย้ายนะ แล้วก็โจมตีครับผม อ่า
是十万年魂兽。
นี่ครับ โอ้โห ภาพโคตรสวยครับเกมนี้นะ แนะนำมือถือสเปคแรงๆหน่อยนะครับผม เล่นลื่นๆเลยนะ
自量力的家伙，燕，拦住他们！
กดต่อสู้ไปครับ อันนี้ครับ เจอกับบอสหรือเปล่านะ นี่ลุมมันครับ สามลุมหนึ่งเลยของเรา
让我来辅助你。
นี่ครับ skill รัวๆครับ นี่เอ้ย skill ulti หรือเปล่าวะ นี่ครับ ปลดล็อก skill นะ เห็นไหม จากมาแรกๆจะมีสอง skill นะครับ อ่า ตอนนี้ปลดล็อกเป็นสี่ skill แล้วนะครับ อ่า เข้า cutscene ครับ ตัวละครเราหลบ เฮ้ย ไส้กรอก บินหนีอีกรอบครับ
小友，我来助你。
โอเค กดตามดำเนินเรื่องตาม quest ไปได้เลยครับ ซ้ายมือเลยนะ นี่ครับ นี่ ต่อสู้อีกแล้วครับ
你也来了，抓走小五。
อันนี้ครับ มีปลดล็อก skill พุ่งนะครับผม พุ่งหลบนะ
七宝有名。
ใช้ skill รัวๆไปครับ
第一魂技，万朵花开。这小子竟然也是双生武魂，到此为止了。
使用外附。
นี่ครับ ปลดล็อกอะไร แปลงร่างเหรอ
七宝有名，二月速。
แปลงร่างคล้ายๆขาแมงมุมอ่ะ โอ้โห นี่ครับ damage โคตรแรงอ่ะ
三月魂。
อ่าขอ cutscene ครับ กดข้ามแล้วกันนะ
点击任务面
ตอนนี้ครับตัวละครของเราก็มาอยู่ใน Sherk Academy แล้วนะครับ เนี่ยถ้าเราจะทำ quest ก็กดซ้ายมือได้เลยนะครับผมตาราง quest ซ้ายมือได้เลยนะ พูดคุยแล้วก็
提示转动镜头，根据
เดินตาม
提示搜
คนนี้ไปนะครับ คนเล่นเยอะมากครับผมส่วนมากก็จะเป็น คนจีน คนไต้หวัน คนฮ่องกงอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เล่นนะ นะครับ ชื่อตัวละครเป็นชื่อภาษาของ เขาเลยนะครับ เกมนี้ เอ็น พี ซี เยอะมากนะครับ
把手放在水晶球上，
ก็กดพูดคุยไปครับ
先测试一下魂力吧。
ได้รับอะไรหรือเปล่า
竟然是先天满。现在你的入学手续已经办理完毕，如果还有其他疑问，就向你的老师请教吧。
โอเคครับผมสำหรับเกม Soul Land Sherk Academy ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมเล่นก็โหลดเล่นได้เลยนะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เล่นได้ทั้ง สอง ระบบนะครับ iOS และ Android Store ไต้หวันกับฮ่องกงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาด้วยครับผม ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า